สวัสดีครับ มาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ช่างไม่เคยบอกกันครับ เคยไหมครับ พิมพ์งาน DTF ไปจนเกือบเสร็จ แต่อยู่ดีๆ หัวพิมพ์ก็ขูดเข้ากับฟิล์ม งานที่ทำมาทั้งหมดเสียเปล่าเลยครับ ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด เสียทั้งเวลา เสียทั้งฟิล์ม เสียทั้งหมึก และเพิ่มต้นทุนโดยไม่จำเป็น หลายคนอาจคิดว่าเครื่องเรามีปัญหาหรือเปล่า หรือฟิล์มร้านนี้ไม่ดีแน่ๆ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้ว สาเหตุหลักมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับ นั่นก็คือการวางเครื่องพิมพ์ไม่อยู่ในระดับที่สมดุลครับ ใช่แล้วครับ แค่โต๊ะที่เราวางเครื่องมันเอียงนิดเดียว หรือพื้นไม่เท่ากันนิดหน่อย มันก็ส่งผลให้ฟิล์มที่เราพิมพ์เกิดการบิดตัว หรือค่อยๆเบียดออกจากแนวปกติได้ พอพิมพ์ไปถึงช่วงท้ายๆ ฟิล์มมันจะตึงขึ้น จังหวะนั้นแหละครับ ความผิดพลาดเลยเกิดได้ง่ายที่สุด ทีนี้มาดูวิธีแก้ปัญหาแบบช่างมืออาชีพกันครับ ง่ายๆมาก แค่ใช้เครื่องวัดระดับน้ำอันเล็กๆนี่แหละครับ วางเช็คดูทั้งสี่มุมของเครื่องพิมพ์ ถ้าเจอว่ามุมไหนมันต่ำไป ก็หาแผ่นวัสดุแข็งๆ อย่างกระดาษแข็งพับหนาๆ หรือแผ่นอะคริลิกเล็กๆ สอดเข้าไปใต้ขาเครื่องเลยครับ ปรับแล้วก็เช็ค ปรับแล้วก็เช็ค จนกว่าระดับน้ำจะอยู่ตรงกลางเป๊ะๆทุกด้าน และที่สำคัญ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหรือเปลี่ยนโต๊ะวาง อย่าลืมเช็คใหม่นะครับ เทคนิคจากประสบการณ์กว่า ห้า ปีของเรา แค่เราใส่ใจเรื่องเล็กๆแค่นี้ ปัญหาหัวพิมพ์ขูดงานจะลดลงไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ งานของคุณก็จะออกมาสวยสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องมานั่งปวดหัว แถมยังประหยัดต้นทุนได้อีกเยอะในระยะยาว หากเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์เล็ก DTF แอล หนึ่งพันแปดร้อย แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ โพสต์ถามในกลุ่ม หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีแบ่งปันกับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
BKstock เราอยู่เคียงข้างเป็นคุณภาพไม่เน้นแข่งขัน เพื่อนแท้ที่ให้เธอได้สัมผัสสินค้าดีๆ ที่ผ่านการทดสอบมา สี่ปีที่ยาวนาน แต่เรายังยืนหยัดให้เพื่อนมั่นใจไม่มีวันผิดหวัง ไม่ใช่แค่ขายแต่ให้เธอได้ใช้ คุณภาพเต็มเปี่ยมให้ทุกคนได้สัมผัส